มี สวนก็ประมาณร้อยกว่าไร่ครับนาก็ประมาณเจ็ดสิบไร่ ก็รู้จักกับ คนเฮ็ดงานนำกันนี่ครับอยู่นำ หมู่บ้านใกล้ๆกันเนี่ยครับอยากเห็นว่า มันคือจั่งใหญ่แหน่คือจั่งอยากลอง <laughs> มันใช้งานมันมันหนักมันหนักแหน่มันต้องว่าต้องเอาที่ใหญ่แหน่นี่นะครับ แต่ก็ประทับใจดีอยู่ครับ เพราะว่ามันเฮ็ดงานหลายรถมันน้อยมันเฮ็ดงานหนักแหน่มันก็มีแต่สิซ่อมมันอย่างเดียว มันต้องใช้รถทุกทุกมื้อแทบทุกมื้อเลยรถไถ มันก็มันก็ดีกว่าเก่าอยู่เพราะว่ามันใหญ่กว่าเก่ามันก็แรงกว่าเก่ามันก็ไปดีนี่ก็หัวแต่ใช้มาเกือบปีแต่ก็บ่มีปัญหาหยังแต่เพิ่นก็ติดตามดีคือกันนี่ไอ้ของอิเซกินี่เพราะว่ารถเป็นหยังโทรมาเพิ่นก็มาไวดี ใช้มันประทับใจนี่อยู่เพราะว่ามันใหญ่มันแรงมันอยู่กับ กำลังผมใช้นำแหน่นี่แหละ ถ้ารถคันน้อยมันผมใช้ รถ มันใช้เฮ็ดงานหนักตัวเนี่ยถ้ามันรถรถรถน้อยมันก็ ยก <laughs> บ่ไหวคือกัน <laughs> ผมแนวมันเฮ็ดบ่ได้เซา เขาก็รู้จักกันอยู่เขาเริ่มใช้กันหลายแล้วนี่เริ่มมาหลายคันอยู่ที่เขตนี้ห้าหกคันนะมั้ง เขาก็ว่ามันสิเป็นตาใช้ดีเขาก็เลยบอกกันต่อๆไปคือกันนี่อันนี้มันมื้อนึงมันสิเฮ็ดงานได้มันไถนี่มันสิได้ประมาณสิบห้าไร่คันนั้นสิอยู่ประมาณสิบไร่ แต่ไถตัวนี้มันมันเข้าดีผานมันใหญ่มันเหมือนมัน มันใหญ่มันเข้า เอามันขึ้นอย่างดีผมก็ต้องไปจ้างเขาบางทีก็บ่ เขาก็บ่ติดธุระของเขาก็บ่ได้มาให้ผมต้องติด <laughs> ผมต้องเอาเองครับ แต่ก่อนมันก็บ่มีมันก็อาศัยโอ้ <laughs> สองมื้อยังบ่ได้มาบางที อยู่เครื่องหกล้อเขาก็หนีไปทางอื่นแล้วมันก็แท้คนเรื่องนั้นจะมาจำใจต้องเอา มีนี่ก็โอ้สบาย ไปหลายเท่าที่ครับ
แรกเริ่มเดิมที่ก่อนสิมาเฮ็ดเกษตรเฮ็ดงานก่อสร้างผันชีวิตตัวเจ้าของลงมาเฮ็ด ก็ไอการเกษตรปลูกมันสำปะหลัง เออแล้วก็เฮ็ดนา เฮ็ดมาสิบกว่าปี พอเฒ่าแนะนำไปออกมาเดิมเรามีอยู่อีกขั้นหนึ่งพอดีกำลังบ่ถึง บ่แห้งสู้เพิ่นนี่บ่ได้ มันแห้ง ใส่ดี การดันการไถ มันเข่ามันคมกว่ากัน เข่าเลิก ศูนย์เขาก็ดีสร้างเขาก็ดี บริการดีอยู่ ว่าว่าแต่โทรบอกเขาเขาก็มาปั๊บไถไร่เบิกป่า ดันป่า เพื่อที่ เฮ็ดไอ้สวนปลูกมันแห้งดี มันทำสวนมันโอเคอยู่ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนฮอดหกโมง บางเทื่อก็สองทุ่ม บ่เป็นหยัง มันก็คุ้มค่ามันเพราะว่ามันแห้งกว่ากัน คือตามกำลังของเขาหมู่ที่ของที่เคยเอามาใส่มันไถไถเขาบ่เลิก การการปลูกเขาก็บ่ได้ผล ถ้าเขาเขาไถพ่วนลงเลิก มันก็ได้ผล ได้ผลดีกว่ากันดินมันก็ซุยกว่ากันน้ำไปตีไถรอบสอบสองรอบสามมันก็แตกดีกว่ากันแล้วก็การปลูกมันก็ดินมันก็พ่วนดีกว่ากัน ประหยัดเวลาอยู่อันเก่านั่นก็เต็มที่บ่เกินสิบสิบก็ให้ เออแต่อันนี้ก็ประมาณยี่สิบสามสิบไร่
สวัสดีครับ ผมปรีชากองแก้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการจากบริษัท IST Farm Machinery นะครับ ด้านหลังผมนี้จะเป็นรถแทรกเตอร์ อิเซกิ NT ห้าห้าสี่ ขนาด ห้าสิบสี่ แรงม้า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยม กับกลุ่มลูกค้าเกษตรกรผู้ใช้รถแทรกเตอร์ ซึ่งเหมาะสมกับ การทำนาทำไร่ เอาละครับ ทีนี้เรามาหาคำตอบกันว่าทำไมรถแทรกเตอร์รุ่นนี้ ถึงได้รับความนิยมจากเกษตรกรกัน ไปดูกันเลยครับ อิเซกิ เป็นแบรนด์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเครื่องยนต์ของอิเซกิรุ่นนี้เราก็ได้นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น เป็นเครื่องยนต์ ห้าสิบสี่ แรงม้า สี่ สูบ Direct Injection มีแรงบิดค่อนข้างสูง สามารถตอบโจทย์กับเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นงานปั่น งานดัน งานไถ สามารถทำงานหนักได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน และยังส่งถ่ายแรงบิดไปยังอุปกรณ์ต่อพ่วงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ครับผม ทีนี้เรามาดูใบดันดินของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ เป็นใบดันดินที่มีขนาด หนึ่งเมตรแปดสิบเซน และที่สำคัญมีตำแหน่งฟรีโฟ ถามว่าดียังไง ปกติใบดันดินทั่วไปก็จะมีแค่ตำแหน่งยกขึ้นแล้ววางลง ตำแหน่งฟรีโฟนี้ สามารถทำงานบนพื้นที่ที่มีเนินลูกระนาด ยกตัวอย่างเป็นเนิน ลูกระนาดแล้วมีเศษหญ้า เราสามารถใช้งานแล้วใบดันดินรุ่นนี้นะครับพอเจอลูกระนาดมันจะยก ขึ้นเพื่อที่สามารถเกลี่ยเศษหญ้าได้บนลานได้เป็นอย่างดีนอกจากนั้นสามารถเกลี่ยเมล็ดพันธุ์บนลานตากนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวโพดอีกด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของใบมีดดันดินรุ่นนี้ครับ ครับผมในส่วนของใต้ท้องรถนะครับจะเห็นได้ว่ารถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น เอ็น ที ถูกออกแบบมาให้ใต้ท้องรถมีความสูงแล้วก็เรียบนะครับสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพทุกรูปแบบ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะยกตัวอย่างเช่นการใช้อุปกรณ์อย่างเช่นการใช้โรตารี่เราอยากปรับฐานล้อให้ ล้ออยู่ในแนวการปั่นของโรตารี่เพื่อไม่ให้ล้อเนี่ยล้นออกจากนอกแนวนะครับเพื่อไม่ให้การปั่นเนี่ยเป็นรอยการไถนะครับอยากให้ล้อหลังเนี่ยอยู่ในแนวของจานไถก็สามารถปรับได้การทำงานบนที่ slope งานบนเขานะครับเพื่อความสมดุลอันนี้ก็เป็นอีกข้อได้เปรียบหนึ่งสามารถปรับได้เช่นกันนะครับเพื่อความปลอดภัย ครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของล้อหน้ากันบ้างนะครับชุดขับเคลื่อนล้อหน้านะครับล้อหน้ามีขนาดใหญ่นะครับหน้ายางกว้างนะครับ คานหน้ามีขนาดใหญ่ดุมล้อขนาดใหญ่อันนี้ก็เพื่อตอบสนองรองรับการใช้งานได้อย่างสมบุกสมบันนะครับทนทานอันนี้ เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อได้เปรียบของรุ่นนี้ครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนท้ายของรถคันนี้กันบ้างนะครับมาดูชุดยกนะครับ แขนยกเป็นแขนยกแบบก้ามปูที่มีขนาดใหญ่แข็งแรงนะครับสามารถรองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงที่มีน้ำหนักมากเช่นเครื่องปลูกอ้อย หรือจะเป็นการรองรับการไถบุกเบิกนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบจุดหนึ่งของรุ่นนี้นะครับสำหรับแทรกเตอร์ห้าสิบสี่แรงรุ่นนี้นะครับ นอกจากจะได้แรงบิดของเครื่องยนต์ที่สูงแล้วนะครับ ผู้ใช้งานสามารถ ทำงานได้อย่างต่อเนื่องนั่งทำงานได้อย่างนิ่มนวลโดยมีเหตุผลคือ หนึ่ง มียางกันสั่นสะเทือนรองรับถึง สี่ จุดนะครับ สอง มีสปริงใต้เบาะนั่งสามารถนั่งทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่เมื่อยล้าอีกด้วยนะครับนอกจากคนขับจะขับสะดวกสบายนะครับ แล้วเรายังมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ลูกค้าส่วนใหญ่ ชอบกันนั่นก็คือพื้นที่พักเท้าที่มีขนาดกว้างแล้วก็เรียบนะครับผู้ใช้งานที่นั่งอยู่เนี่ยสามารถเหยียดขานะครับได้ทุกพื้นที่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนอกจากนั้นสามารถขึ้นลงรถได้อย่างง่ายดายไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับเพราะว่าพื้นเรียบนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมต่อไปนะครับเราจะมาแนะนำในส่วนของ คันโยกควบคุมต่างๆนะครับเช่นผมขออนุญาตเริ่มจากฝั่งขวามือกันก่อนเลยนะครับก็จะเป็นคันโยกระบบไฮดรอลิก ใบมีดดันดินหน้านะครับจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ยกอุปกรณ์ไฮดรอลิกด้านหลังนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ จะมีแป้นเหยียบเบรกนะครับคันเร่งเท้านะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคันเร่งมือนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะมีคันโยกเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเกียร์หลักนะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือ แล้วก็ถัดขึ้นมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเกียร์รองนะครับ เต่ากระต่ายหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าเกียร์ low เกียร์ high นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของ คันบังคับขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อนะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับถัดขึ้นมา ก็จะเป็นในส่วนของการเลือกตำแหน่ง พี ที โอ คันโยก ปรับระดับ พี ที โอ มี ห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเป็นวาล์วปรับระดับความเร็วนะครับในการวางอุปกรณ์ไฮดรอลิกด้านหลังนะครับในส่วนของแทรกเตอร์รุ่น เอ็น ที นะครับเรามีเซ็นเซอร์ ตรวจจับความร้อนหากเครื่องยนต์ยังร้อนถึงหนึ่งร้อยสิบองศาจะมีเสียงเตือน นะครับ เพื่อป้องกันการเสียหายของเครื่องยนต์นะครับผม และนี่ก็คือคำตอบว่าทำไมรถแทรกเตอร์รุ่นนี้ถึงได้รับความนิยมในกลุ่มเกษตรกรเพราะเราผลิตรถแทรกเตอร์เพื่อรอยยิ้ม อิเซกิ คุณยิ้มได้เรายิ้มด้วย
อิเซกิคุณยิ้มได้เรายิ้มด้วยเยี่ยม
อิเซกิคุณยิ้มได้เรายิ้มด้วยเยี่ยม <laughs>